สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาต้ม ต้มยำ เป็นต้มยำบ่
ต้มยำกระดูกหมู
ต้มยำกระดูกหมูเนาะ
ต้มยำกระดูกซี่โครงหมู
แสนเพชรศิษย์โบ๊เบ๊เนาะ ต้มยำก็เย็น
อันนี้ทอด
อันนี้หมูพี่น้อง หมู หลังจากวันอาทิตย์วันหยุดเนาะนี่ แจ่มใส แจ่มใส ว่าซั่น ซ้อมมวย
เอาเครื่อง
เอาเครื่อง เอาเครื่อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเวทีมวยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย พี่น้อง มาฮอดเวทีค่ายมวยพี่น้อง ค่ายมวย ค่ายมวยเกียรติธงยศเนาะพี่น้อง ก่อนเข้าไปค่ายมวยเกียรติธงยศก่อน ย่างมาพี่น้อง ย่างมาครับ นี่นะพี่น้อง เวทีมวย วันมวยนอน ตอนนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ เวทีมวยวันอาทิตย์ บ่ได้ซ้อมมวยนะ วันอาทิตย์นี่พี่น้อง เงียบกริบ แล้วกระสอบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน นี่พี่น้อง ซ้อมมวย ทางการซ้อมมวย เนี่ย โปรแกรมมวยชก บรรยากาศก็สิมีห้องนอนนักมวยพี่น้อง ห้องนอนนักมวย ห้องนอนนักมวย เข้ามาก็เจอแสนเพชร ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นได้นี่ เอา บ้านสาราว่าตู้เย็นเนาะ บ้านเราเนาะ มีบักแตง ทำพุ่นบ่ ใหญ่โพดว่า
บ่ได้ข้าว
ทำกับข้าวกินพี่น้อง ทำกับข้าวกิน ทำกับข้าวกิน บรรยากาศเนี่ยรอบห้องนอน ให้เบิ่งบรรยากาศรอบห้องนอน อาจสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังหาของกินอยู่ ไปยังหัวหน้า
เลยก็มันขาดเกิน
ยังเนี่ยขาดเนี่ย ที่ว่าห้องฟิตนี่นะ บ่มี บ่กล้าแช่ ว่าแช่แล้วมันแข็งโพด
แข็ง
ฮะ
แข็งแฮงโพด
แช่มันแข็งแฮงโพดพี่
ผ่านไปแช่นี่
พี่น้อง ไปเบิ่งกันที่ครัวเลยทีนี้พี่น้อง เจอกันที่ครัว ไป มาฮอดครัวของเฮ็ดเขาพี่น้องเนาะ ซ่าน ซ่านเนาะ เอิ้นซ่าน เอิ้นครัว
เฮียน เฮียน เฮียน
บักพริก
พริกอีกหน่อยก่อน มันอยู่ มันสิบ่ มันนี่คืออาหารเด็กน้อย
อันนี้ตำบักพริก นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตำบักพริก
พริกจักหกหน่วย เมืองลาวกินนำบ่ได้ เมืองลาวใส่เหี้ย
ต้มไข่ก็ได้ข่อย เอาพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ตอนกินเนาะพี่น้อง คิดตอนกินเลยเดี๋ยวนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันตอนกินพี่น้อง